ฉลองโล่เงิน
ผมแล้วก็ขอบคุณสัตว์เลี้ยงทุกตัวเลยนะครับ ที่ทำให้พวกเราเดินทางกันมาได้ไกลถึงขนาดนี้นะครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆโอ้โห นี่ดีใจมาก <laughs> ได้มาแล้วนะครับผมสำหรับโล่เงินได้มาแล้วสำหรับโล่เงิน YouTube นะครับผมทีมงาน YouTube เพิ่งมาส่งให้นะครับก็ได้รับแล้วก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม <laughs> คือดีใจมากนะทุกคนนะขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่คอย support คอยสนับสนุนกันมาจนถึง 100,000 sub นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะโล่เงินกันนะครับมาให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าโล่เงินของพวกเราเนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไงบ้าง <laughs> นะครับผมโอเคนี่เพื่อน มันจะมีเหมือนเป็นใบรับรองหรือเปล่าอะไรสักอย่างนะ ของ YouTube นะครับผมที่ ติดมาแล้วก็มีฟองน้ำอ๋อนี่เดี๋ยวขออนุญาตวาง แป๊บหนึ่งแกะออกมาเลยดีกว่าครับเพื่อนๆโอ้โห ดีใจ นี่ โอ้โห ดีใจมากนะทุกคนนะ มือสั่นเลยครับ นี่นะครับผมคือเป็นโล่เงิน ของทาง YouTube นะครับที่ส่งมาให้ในนี้นะครับเขียนว่า GP-EXOTIC PET ด้วยนะ 100,000 Subscriber นะครับถ้าด้วยตัวผมเองนะ ทำไม่ได้หรอกผมคงไม่ได้รับแน่นอน แต่ด้วยมีน้องกบน้องเต่าน้องสัตว์เลี้ยงต่างๆที่เราเอามาถ่ายทำมาทำคลิปเพื่อนๆชื่นชอบก็เลยกดติดตามเข้ามานะครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับเจ้ายื่นโอเจ้าอู๊ดสัตว์เลี้ยงต่างๆในบ้านนั้นแล้วก็อีกอย่างนะครับเพื่อนๆครับตอนที่เราเริ่มทำคลิปมาเนี่ย เมื่อ1ปีที่แล้วนะครับผมคลิปแรกของผมเนี่ยลงเมื่อ1ปีที่แล้วคือมันไม่ค่อยมีคนรู้จัก จนผมได้ไปรู้จักกับพี่คนนึงนะครับผมพี่เขาก็ใจดีมากนะโปรโมทช่องให้นะครับพี่เยียวิชาเกินสัตว์โลกนั่นเองนะครับขอกล่าวถึงแล้วกันเนาะขอขอบคุณพี่เยียมากๆนะครับจากช่องวิชาเกินสัตว์โลกนะครับที่สนับสนุน <laughs> คือจะว่ายังไงดีอ่ะ แบบ เห็นเด็กตัวน้อยๆอย่างเรานะครับเพิ่งเริ่มทำช่องนะครับพี่เขาก็ทำคลิปโปรโมทให้ตอนนั้นก็มีผู้ติดตามเข้ามาติดตามหลักพันเลยนะครับขอบคุณพี่เยียจริงๆนะครับผมแล้วก็มีพี่ฟ้าใสพี่ฟ้าใสนี่คอย support ทุกอย่างทุกทางจริงๆคอยช่วยเหลือทุกอย่างทั้งคิดคอนเทนต์ตัดต่อถ่ายคลิปเนี่ยอยู่เบื้องหลังตอนนี้พี่เขาก็ถือโทรศัพท์ถ่ายให้อยู่ ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับผมใครที่อยากจะติดตามพี่เฮียก็สามารถไปติดตามได้ที่วิชาเพลินสัตว์โลกพี่ฟ้าใสก็สามารถไปติดตามได้ที่ช่องฟ้าใส Channel นะครับผมฝากไปติดตามที่ทั้งสองท่านด้วยนะครับที่คอยสนับสนุนผมมาตลอดนะแล้วก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนจริงๆนะครับผมที่สนับสนุนกันมากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดเราเดินทางกันมาถึง 100,000 sub แล้วนะเดี๋ยว เราจะไปถึง1 ล้านได้ไหมต้องรอดูนะครับผมสัญญาว่าจะพัฒนาช่องไปเรื่อยๆก็และอีกอย่างนะเพื่อนๆนะที่บางท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับผมที่เรามาได้ถึง 100,000 sub นะครับผมด้วยโทรศัพท์ เพียงเครื่องเดียวที่แบบพังๆเละๆแล้วนะ คือโทรศัพท์เครื่องนี้ใช้มา4 ปีแล้วนะครับผมเราก็เอามาถ่ายทำตัดต่อทุกอย่างนะครับอยู่ที่โทรศัพท์เลยอาจจะมีคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยบ้างเป็นบางช่วงนะครับแต่ว่าคอมผมเนี่ยมันยิ่งเละกว่าโทรศัพท์เลยนะครับตัดต่อยิ่งไม่ไหว ก็เลยต้องใช้โทรศัพท์ตัดต่อซะส่วนใหญ่ แต่ก็ถ้าเกิดว่าคลิปบางคลิปอาจจะออกมาดูไม่ดีอาจจะมีปัญหาเรื่องเสียงเรื่อง sound เรื่องเอฟเฟกต์ยังไงก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับผมแต่ที่ทำให้พวกเรานะครับเดินทางมาถึง 100,000 sub ได้เนี่ยก็เป็นเพราะเพื่อนๆ FC น้องกบน้องเต่าทุกท่านนะครับผมขอบคุณจริงๆนะครับผมแล้วก็ขอบคุณสัตว์เลี้ยงทุกตัวเลยนะครับที่ทำให้พวกเราเดินทางกันมาได้ไกลถึงขนาดนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะเดี๋ยวไปฉลองโล่เงิน นะครับฉลองโล่เงิน <laughs> กันก่อนนะไปกันนะบ๊ายบายครับ